ความกลุ้มใจทำให้คุณหลงติดอยู่กับเรื่องเก่าๆและหลอกให้เดินไปหาเรื่องน่ากลุ้มใหม่ๆด้วย ความกลัดกลุ้มเป็นเหมือนเมฆหมอกพิษที่ห่อหุ้มจิตใจ บางทีรู้สึกราวกับมีมือมารขยำจิตของคุณให้ยู่ยี่ นอกจากรบกวนให้จิตหลงติดอยู่กับเรื่องเก่าๆ มันยังทำตัวเป็นม่านหมอกหลอกให้คุณเดินไปหาเรื่องน่ากลุ้มใหม่ๆด้วย เมื่อเชื่อว่าจะมีชีวิตไปเรื่อยๆ คุณจะทุ่มเทความคิดให้กับการคว้าสิ่งที่ต้องการ จนกว่าจะได้สิ่งนั้นมาไว้ในมือ และเมื่อกลัดกลุ้มเกี่ยวกับเรื่องใด ก็ยอมกลุ้มไม่จำกัด จนกว่าเรื่องน่ากลุ้มจะคลี่คลาย กลับจากร้ายให้กลายเป็นดีเสียได้ ต่อเมื่อรู้สึกว่าชีวิตกำลังจะสิ้นสุด แม้ด้วยอาการคิดสมมุติขึ้นมาในใจ คุณจะเห็นทุกสิ่งที่ได้มาไว้ในมือ โดยความเป็นของหลุดลอย หรือเป็นสมบัติที่ต้องทอดทิ้งไว้ เอาติดมือไปไม่ได้ แม้เรื่องที่ดูน่ากลัดกลุ้มที่สุดในโลก ก็ไม่คุ้มค่าพอที่จะเสียจิตให้ พระพุทธศาสนาสอนให้เจริญมรณสติก็เพราะอย่างนี้ ยิ่งสมมุติว่าจะตายบ่อยขึ้นเท่าไหร่ ใจก็ยิ่งได้ซักซ้อมมากขึ้นเท่านั้น เวลาใดที่ควรแก่การเจริญมรณสติ ช่วงแรกๆควรเป็นเวลาที่คุณกำลังกลุ้มใจ หรือกำลังหาทางออกให้กับชีวิตไม่ได้นั่นเอง คุณจะได้เห็นค่าและเข้าใจจุดประสงค์ดีๆของมรณสติอย่างแท้จริง ถ้าคุณคิดว่านาทีหน้ากำลังจะต้องตาย จิตจะยังคงอยากยึดเอาความกลัดกลุ้มไว้กับตัวอีกไหม ไม่เลย ถ้ารู้สึกว่ากำลังจะตาย ใจคุณจะเลิกคิด เลิกยึดมั่นถือมั่นกับเรื่องน่ากลัดกลุ้มบรรดามีไปทั้งหมด จิตกลับใส ใจกลับเบาได้อย่างน่าอัศจรรย์ คุณจะคิดเท่าที่ควรจะคิด ไม่คิดมากเกินจำเป็น นั่นเพราะเมื่อจิตปลอดโปร่งอย่างแท้จริง คนส่วนใหญ่จะเห็นทางออกของปัญหาได้ง่ายๆ ไม่ใช่มัวแต่ยอมให้ม่านหมอกของความกลัดกลุ้มมากั้นขวางเอาไว้ อาการทางใจที่โปร่งเบา โล่งหัว กลับมาสบายเนื้อสบายตัว หายเครียดหายเกร็ง อันเกิดจากการนึกถึงความตาย ถือเป็นการได้ข้อสรุปชีวิตชนิดเดียวกับที่เอลเบิร์ต ฮับบาร์ดเคยว่าเอาไว้คือ อย่าซีเรียสกับชีวิตจนเกินไป เพราะยังไงคุณก็เอาชีวิตไม่รอดอยู่ดี